ดิกเตชั่น 1 หลัก 15 บรรทัด
คำถามข้อที่ 1 พร้อม เริ่ม 4 3 1 9 6 5 3 7 4 7 3 6 8 1 5 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 2 พร้อม เริ่ม 9 4 ลด 7 3 8 2 6 ลด 5 7 5 1 8 ลด 3 ลด 1 2 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 3 พร้อม เริ่ม 4 5 1 5 9 2 3 4 2 7 8 4 6 3 8 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 4 พร้อม เริ่ม 7 9 ลด 2 ลด 5 3 9 8 ลด 6 3 2 5 1 4 7 ลด 4 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 5 พร้อม เริ่ม 4 9 6 3 2 8 5 8 2 1 7 9 9 7 5 เขียนคำตอบ
คำถามข้อที่ 6
พร้อม เริ่ม 8 5 7 ลด 7 ลด 6 5 ลด 2 4 2 6 1 8 4 3 ลด 8 เขียนคำตอบ